สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะนะคะกำลังจะไปออกกำลังกาย training กับพี่น้องดันกินข้าวเหนียวโอ้ยแกงหน่อไม้สุดแซ่บโอ้ยหาเอ้ยต้องพักผ่อนนิดเดียวเพื่อว่างั้นเดี๋ยวจะจุกค่ะพี่น้องนะฮะ น้ำหนักลดไปประมาณก็กิโลกว่าๆ พี่น้องคะ โอ้เนาะหกสิบนะคะพี่น้อง เราก็ต้องแบบว่าออกกำลังกายแหละค่ะพี่น้องนะคะ หมอให้ออกไปเอ่อออกกำลังกายนะคะไปที่ training นะคะหมอเขาก็จะ oefening นะคะเรื่องเกี่ยวกับกระดูกหลัง แล้วก็ต้นแขน แล้วก็ช่วงทุกส่วนนะขาด้วยนะเราก็เลยเออไม่ได้ซื้ออะไรเสื้อเตรียมพร้อมนะคะเอาเท่าที่เรามีเลยถอดสร้อยถอดนาฬิกาถอดอะไรเพราะว่าเขาอาจจะให้เรายกอะไรอย่างเงี้ยนะแหวนเนี่ยแหวนนี่แหวนแต่งงานก็จะถอดออกได้อยู่นะพี่น้อง นี่ดูค่ะ กินข้าวเพิ่งอิ่มมากๆเลยเพราะว่ามันหิวค่ะพี่น้อง มันหิว นะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะออกไปแล้วก็เลยอ่าเห็นเอ่อนะฮะ น้องๆเขาก็ขึ้นมากันไลฟ์กันสนุกสนานกันนะคะพี่น้องก็เลยเนี่ย ก็จะนะฮะพูดเอ่อ นะฮะให้นิดหน่อยนะคะพี่น้องก็ อ่ะคุยกันนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะไป เออกินข้าวเพิ่งเลยไหมแป๊บเดียวก็นั่นแล้วเอาลืมว่าจะกินกาแฟพี่น้องเอาทำกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะงั้นหมดแรงเลยเดี๋ยวนี้เห็นไหมเหนื่อยเลยเนี่ย เพราะว่าเหนื่อยเลยพี่น้องคะ แก่เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายไงฮะทำงานอยู่บ้านทำสวนเล็กๆน้อยๆ อันนี้กาแฟมันแรงแรงพี่น้องค่ะกินเมื่อกี้นะโอ้โหใจสั่นเลย ถ้าไม่ถ้าวันไหนไม่กินนะไม่มีแรงแล้วเมื่อวานไม่กินกาแฟเมื่อวานลองดูพี่น้องเพราะอากาศดีมากเมื่อวานป้าก็เลยเออลองดูที่ไม่กินกาแฟ พอถ้าจะไปทำธุระหรือทำงานอะไรนี่น่ะกินกาแฟนี่เพราะว่ามันฉีดยามาแล้วอะมันแรงนะคะพี่น้องมันแรงป้าก็เลยเอออ่ะกินกาแฟก่อน อ่ะเราก็จะได้เวลาพรุ่งนี้ก็ไปเลี้ยงหลาน โอ้ยคิดถึงหลานน้อยค่ะพี่น้องอีตัวน้อยเขาได้ชิงช้าใหม่เขาได้ที่เล่นใหม่โอ้ยพ่อเขาทำให้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนะคะเออถอดเสื้อออกมามันโล่งๆมันก็อู้ดูดีเหมือนกันเนาะพี่น้องค่ะทีก็ไม่อยากใส่หรอกค่ะเพราะว่ามันหน้าร้อนนะคะมันก็จะได้ใส่เสื้อเปิดเปิดหน้าอกได้นะคะพี่น้องเปิดคอได้เพราะว่าอันตรายเขาไม่ใส่กันค่ะเขามงข้อมือนู่นนี่เขาไม่ใส่เฟอร์นิเจอร์เลยฝรั่งนะคะเวลาเราใส่เดินไปไหนเขามองเราโอ้โหแบบหัวจุดเท้าเลยไอ้พวกนี้มันชอบดูถูกเออมึงอยู่ประเทศกูแท้ๆแม่มึงรวยกว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นะมาแดกเงินหลวงมาแดกนู่นน่ะนี่เออไม่ทำงานทำการมันก็จะด่าเราแหละทุกคนนั่นแหละแต่หัวดำอ่ะเออนะคะถึงบอกไงล่ะอืมมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะคะพี่น้องก่อนที่จะไปนะคะมีเวลานิดนึง เอ่อก็เมื่อวานนี้นะคะป้าก็ไลฟ์สดนะคะก็พูดแบบว่าชิวๆนะวิเคราะห์ไปนะถ้าป้าป้ามุดไม่ดังไม่อะไร เอ ไอ มันไม่ตกใจมันก็ให้สร้างรายได้นะคะบางครั้งมันก็แล้วแต่ละค่ะพี่น้องเพราะว่าบางครั้งพูดเบามันก็ให้เอ่อมันก็ไม่ให้มันก็ติดเหลืองนะคะพี่น้องก็ไม่แน่หรอกอาจจะเหลืองอีกก็ได้ นะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันเพราะว่ามันก็มีพวกเอ่อนะฮะรายงานช่องนะคะมันมีเยอะนะมันก็มีพวกแม็กสามสามมันกลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องพวก เพจพนันนะนะฮะถ้าคนในกิ๊กเข้าไปอันนู้นอันนี้นะมันจะเป็นการที่อันนี้แหละค่ะเพราะว่าป้าแบบว่าไม่สนับสนุนเพจการพนันนะไม่ให้สนับสนุนการเล่นพนันไม่สนับสนุนเลยเนี่ยนะคะเพราะว่ามันก็เลยแบบจะแค้นกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปเล่นนะคะไม่ดีหรอกเล่นก็ไม่เคยรวยหรอกนะอย่างป้านี่แหละอะอย่าไปคิดทำนะคะมีแต่เสียกับเสียนะคะพี่น้องอย่าไปเล่นหมดเนื้อหมดตัวนะคะอย่าไปเล่นอืมคนเราดวงไม่เหมือนกันคนคนเราดวงอ่ะนะการที่เสี่ยงโชคอะมันไม่เหมือนกันนะคะอย่าไปเล่นนะอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวนั่งไปดูในกราฟไปด้วยเดี๋ยวจะลืม นะเอออ่ะประมาณก็เหลืออีกประมาณสัก เออสี่สิบสามสิบนาทีนะฮะพอดี ฟังทำผิดลุงไหมบอกว่าเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆไม่ไกลก็จะได้ขับรถไป อ่ะพี่น้องขาเพราะว่าเมื่อเมื่อวานนะฮะก็เลยเห็นดูไงว่าการที่ป้าก็นะคะ บางครั้งไปดูนะเอ่อไอ้ไลน์เนี่ยมันพูดบางครั้ง มันก็มีมีมีเหตุผลเป็นบางอย่างนะคะแต่ว่ามันจะพูดในทำนองกันว่าเอ้ยเอ่อการที่คนเราอะทะเลาะกันไปแล้วด่ากันไปแล้วอะมันเป็นเรื่องเก่า นะเรื่องเก่าไม่น่าเอามาเก็บอ่าเป็นการที่อ่าอันนี้อ่าพูดเป็นกลางนะคะก็ไม่ไม่สมควรที่จะเอามาเป็นการแก้แค้นหรือเป็นการที่อ่านะคะฟาดฟันกันด่ากันอีกนะคะ อันนี้มันคือคำพูดของมันนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ออกมาพูดเออเป็นการที่เตือนสติบางครั้งมันก็เป็นการที่ซ้ำเติมคือฟังแล้วเนี่ย มันมันมันไร้สาระกับอีนี่จริงๆเพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ใช่เป็นการที่ตักเตือนและไม่เป็นการถ้ามันเป็นการเป็นกลางหรือเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นสอนให้คนจริงๆอ่ะมันต้องพูดในแนวทางไม่เป็นการยุยั่วไม่เป็นการที่สนับสนุนในการอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคู่อริและเป็นคู่ที่นะฮะเป็นฝ่ายที่เปรตนรกเนี่ยนะครับมาขอพึ่งมันซึ่งมันมีนะฮะอ่าอะไรอ่ะ เอ่อเป็นมีฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันมีเอ่อปากเสียงกันหลายๆช่องนะฮะมันมีคู่อริทุกทุกทุกช่อง แล้วในการพูดแบบนี้มันเป็นการที่เฮ้ยเข้าข้างอีเปรต ออกตัวออกหน้าเลยไหนมันบอกว่าไม่ยุ่งอ่าไม่เกี่ยวกับอันนู่นอันนี้แต่สุดท้ายมันก็ออกมาอยู่ดีพอดีไปดูคลิปซินดี้อ่าซินดี้ก็บอกว่าเห็นไหมเวลาต่อหน้าพูดกับนะหน้ากากอีกอย่างหนึ่งเพื่อนอีกอย่างหนึ่งนะพูดกับทนายอีกอย่างหนึ่งพอคนนี้ก็คิดจะเอาแสงไงฮะคิดจะเอาแสงก็เลยเอ้ยกูต้องออกมานั่งฟาดแล้วเว้ยกูไม่แคร์ใครจะอันนู่นอันนี้อ่ะเรื่องกูกูไม่ยุ่งคือไอ้นี่ลิ้นมันมีสองแฉกไงฮะลิ้นมีกระดูกอ่ะคือความเชื่อถือมันไม่มีไอ้คนแบบนี้นะป้าป้าสังเกตป้าไม่เคยไปดูมันหรอกนานจะดูสักทีว่าเออมันพูดอะไรนะอันไหนที่คลิปดีป้าก็ชื่นชมมันใช่ไหมแต่พอว่ามันพูดแล้วอ้าวไอ้ห่าตัวมึงก็ยังทำตัวไม่ดีทำตัวไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะมึงดีตรงไหนเอาปากกามาวงเท่านั้นเองกูถึงบอกไงเออนะถึงถึงมานั่งดูแล้วอ่ะ เป็นการที่จะจุดชนวนจุดกระแสนี่ไงก็บอกแล้วว่าการที่มันคิดจะล้มช่องนะและจะกีดอ่าอ่าความอิจฉาตาร้อนเรื่องสติกเกอร์เรื่องคนโยนเงินให้นะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออะไรคือตัวเองก็เลยไม่ได้ดั่งเขาก็เลยเป็นการที่อิจฉาตาร้อนนะปากว่าก็ไม่อิจฉาแต่อุ้ยคำพูดแบบนี้มันรู้แล้วการที่คนเราเพื่อนกันมันต้องช่วยเหลือกันเวลาตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมเขาก็ช่วยเหลือมันไอ้แต่พวกนี้มันเป็นการที่อ้าวตัวเองอ่ะมันเพื่อนหักหลังเพื่อนมันเป็นแบบนี้ไงขนาดอย่างที่มันก็เคยมีประวัติอยู่ใช่ไหมมันก็มีประวัติโชคโชนมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ว่ามีดีอะไรแต่สังเกตดูแล้วอ่ะคนประเภทแบบนี้จะให้คนเชื่อถือเนี่ยนะคนเราอ่ะจะทำดีอ่ะมันต้องดีตลอดไปนะคนเราพอชั่วแล้วจะมาสอนคนอื่นนะให้ทำดีมันฟังยังไงมันก็ไม่ขึ้นอืมกูฟังแล้วกูงงอีเหี้ยตอนแรกก็บอกกูไม่ยุ่งอ่าสนับสนุนตักเตือนกันไปพอคราวนี้อ้าวอีเหี้ยไอสัตว์เสือกก็เสือกออกมานั่งเห่าหอนว่าอ้าวพวกมึงจะลุมแล้วอ่าพวกนั้นตรงนี้มาพอไปฟังอีเปรตนรกตัวเนี้ยนะการที่มึงพูดว่าคนเราอ่ะความแค้นนะความเคยมีเรื่องกันน่ะแต่ก่อนน่ะนะเราก็ยุติกันไปลืมกันไปกูเคยลืมทุกคนเคยมีเขาลืมไปแล้วแต่อีสัตว์เดรัจฉานตัวนี้มันเคยลืมไหมมันมีแต่หาเรื่องเพิ่ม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 แล้วมันเป็นการที่จุดชนวนขึ้นมาออกมานั่งด่าคนอื่นเขาก่อนขนาดตัวกูเนี่ยกูโดนด้วยตัวกูเองนะกูไม่เคยไปยุ่งกับช่องนั้นช่องนี้พอกูมาปกป้องอีสัตว์เดรัจฉานตัวเนี้ยกูต้องมีศัตรูรอบด้านเห็นไหมคะสุดท้ายมันก็แพ้ภัยมันเองมันก็ทำกูเอาไม่ลงอ่ะบุญบารมีอ่ะนะมึงจะสู้กับกูได้เหรอนะนี่ไงกูบอกนะว่ากูคิดดีทำดีอ่ะกูการันตีได้เลยว่ากูมีบุญวาสนามากกว่ามึงเยอะนะอีสัตว์นะเพราะกูทำบุญกูเข้าวัดตลอดกูไม่เคยโกงแดกโกงกินไม่เคยอมเงินพระไม่เคยอะไรกูเป็นผู้นำนะคะพากันทำบุญกฐินในวัดกูเป็นโฆษกกูเป็นคนที่ช่วยเหลือนะคะคนในสังคมกูไม่เคยนะคะที่จิตจะมาคิดนะหาแดกกับวัดเหมือนมึงนะเคยออกมานั่งด่าถุมถุยกูนะกูก็เออฟังก็ขอบคุณน้องๆแล้วกันที่ชื่นชมนะคะก็นี่แหละนะคนเราถ้าถ้าถ้าเราไม่แกล้งโง่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะในเมื่อรู้อยู่แล้วเราก็ต้องแกล้งโง่มั่งนะโดนหลอกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นการที่สิ่งที่นั่นคือความจริงเราได้เสียเงินได้เสียความรู้สึกได้เสียเพื่อนได้เสียหลายๆอย่างนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราหูตาสว่างใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเราต้องแยกแยะนะป้าก็เป็นคนที่กดง่ายหายเร็วอยู่แล้วไม่เคยคิดจะอาฆาตแค้นใครเลย นะแต่ในครั้งที่คนประเภทแบบเนี้ยเปรตนรกตัวนี้มันเป็นการที่ละเว้นไม่ได้นะคนเราขนาดไม่ใช่ญาติพี่น้องกันเรายังช่วยเหลือขนาดนี้ให้รอดคุกรอดตารางนะเงินทุกบาททุกตังเราเก็บเงินเราออมเรายังให้มันเป็นแสนๆคนเราเนี่ยนะคะเงินแบบเนี้ยมันหายากนะคะแม้แต่เงินบาทเดียวร้อยเดียวมันก็มีค่าถ้าคนมันดีมันมันไม่สมควรที่มานั่งถมถุยนะที่มานั่งด่าเราแบบนี้ มันก็ออกมาพูดเอาดีใส่ตัวเองเห็นไหมคะว่ากูโดนลุมนะกูโดนลุมอย่างนั้นอย่างนี้มึงไม่ชนะกูหรอกเห็นไหมสุดท้ายอ่ะกูชนะใสๆนะคะถ้ามึงไม่ไม่ได้เงินพวกกูเนี่ยนะคะช่วยเหลือมึงอ่ะมึงไม่ได้เป็นโจทย์เท่าทุกวันเนี่ยมึงต้องขอบขอบคุณกราบตีนกูงามๆปลายเล็บตีนกูงามๆก็มึงบอกแล้วไงว่ามึงจะไม่ลืมส้มท้อคโชว์นะสายฟาดนะกับน้องโมมึงจะไม่ลืมนะคนที่ช่วยเหลือมึงลืมตาอ้าปากได้เท่าทุกวันเนี่ยได้เป็นจุดรอดคุกมาเนี่ยสิบสามคดีเนี่ยมึงต้องย้ำแต่พอมึงรอดมาแล้วปั๊บมึงมาถีบนะมาใส่ร้ายป้ายสีถีบพวกกูเพื่อผลประโยชน์ของมึงมึงกลัวจะไม่ได้นะฮะกลัวจะแบบว่าเออได้ใช้เงินอ่ะอีสัตว์มาใช้หนี้ใช้สินการที่ปากมึงก็อย่างนี้นะกูบอกให้เลยถ้ามึงมีคนช่วยเหลือมึงแล้วเนี่ยมีเงินนะเอาเงินมาคืนพวกกูนะมึงยังปากเก่งอย่าลืมนะว่าถ้ามึงบอกว่าถามกูว่ามีหลักฐานไหมหลักฐานพวกกูมีนะมึงไม่ต้องกลัวหรอกนะแต่มึงมีหลักฐานมึงงัดออกมาสินะแล้วถ้ามึงยังปากกลางอยู่อย่างนี้นะมึงยังทวงว่าอย่างนั้นอย่างนี้มีเงินแล้วไม่ได้นะ สักวันนกเหล็กก็จะไปเพิ่มมึงอีกเยอะกูบอกมึงเลยนะคนจ้องกระถินมึงเยอะนะอีสัตว์แล้วการเป็นหนี้เป็นสินคนเนี่ยมึงรู้ไงว่าการที่ฟอกเงินคนเนี่ยนะหลอกลวงอ่ะนะยืมเงินคนหรืออะไรเนี่ยนะคะมึงไม่ใช้เนี่ยอุ้ยหลักฐานเขามีนะมึงนะเขาไม่ออกมาทวงหรอกอ่าเขาไม่ผิดกฎหมายอ่าถือว่ายืมดอกเบี้ยเขาก็ไม่เอาขอให้จ่ายต้นก็พอเพื่อการช่วยเหลือนะกูบอกไว้เลยนะมึงอ่ะไม่มีชนะหรอกถ้ามึงคิดจะไปเล่นน่ะเอางัดออกมาอย่าไปนั่งด่าเขาแม้ก็ถ้ามึงด่ากูก็เท่ากับด่าน้องกูเพราะกูพี่น้องกันนะกูบอกแล้วไงถ้าเขาไม่ช่วยเหลือมึงเนี่ยเขาทำเพื่อกูอ่ะนี่เห็นไหมเขาเป็นนางเอกอ่ะเขาไม่มีช่องอ่ะกูต้องรับหน้าเพราะกูก็การันตีมึงมากี่ครั้งกูการันตีจนกูเสียหมาเสียผู้ใหญ่เท่าทุกวันนี้เห็นไหมจุดยืนกูอ่ะมันไม่มีใครล้มกูได้หรอกนะถ้ากูโง่กูโง่เองกูหูตาสว่างเองนะกูมีข้อคิด นะแต่การที่อย่างอย่างตัวมึงเนี่ยนะฮะไปหลอกลวงอ่าคนอื่นเขานะก็ยังออกมานั่งแถว่ากูเนี่ยโดนลุมอ่าคนนั้นคนนี้กลั่นแกล้งกูนะโอ้กูทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยกฎหมายทำด้วยตัวเองเห็นไหมคะอีสัตว์หมาตัวยังก็พูดเอาดีใส่ตัวเองค่ะนะในเรื่องมึงไปสร้างเวรกรรม สร้างวีรกรรมหลายๆคนมึงออกมานั่งด่าถมถุยเขามึงไม่หยุดไม่หย่อนพอไม่โดนส้นตีนอันหน้าคว่ำนะเลือดกบปากเนี่ยมึงไม่หยุดนะแทนที่ยังจะหยุดนะมึงก็ยังไม่หยุดมึงก็ยังออกมานั่งเห่านั่งหอนอยู่ตอนนี้ก็สั่นขวัญแล้วสินะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะนะแม้นว่าเขาอะนะมึงเขาจ้องมึงไม่ได้ถ้ามึงเฮี้ยเลยนะถ้าเขาคิดจะเล่นมึงที่อยู่มึงเขาก็มีหาง่ายนะเขารู้ที่อยู่มึงหมดแหละมึงไปไหนมาไหนน่ะสายลับมันมีเยอะนะเออมึงบอกมึงหลอกใช้มันแต่มันก็รู้จักมึงเหมือนกันมึงอยู่ไหนอ่ะนี่แหละไอ้คนประเภทเนี่ยนะหนามเขาเรียกอะไรอ่าหนองอะไรนะเอ่อหนามบ่งก็ต้องเอาบุเอ่ออะไรนะ อะไรหนองว่ากูพูดไม่ถูกนะคะเออ คือคือบอกว่าไอ้ตัวที่นะคะมึงมัดเองก็แก้เองก็ประเภทแบบนี้แหละนะคะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็คงแบบว่าปัญหาน่ะมันก็จะมีแต่หามึงมึงแก้ปัญหาไม่ได้หรอกนะเพราะคนอย่างมึงมึงแก้สันดานของมึงไม่ได้แก้สันดานตัวเองไม่ได้นะนั่งด่าคนอื่นหยาบคายนั่งด่ากูนั่งด่าลูกหลานกูนะสารพัดคือเม็ดหีเม็ดแตกคืออะไรลูกหลานกูนะมึงไม่ต้องมานั่งใส่ใจหรอกนะฮะลูกหลานกูเกิดมาได้ดีเกิดมาได้ตระกูลที่พ่อแม่ดีเขาเลี้ยงดีเขารักดีกับหัวแหวนเขาไม่ทอดทิ้งเหมือนตัวมึงเองตัวมึงเองโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะไม่สั่งไม่สอนลูกมึงเองนะขนาดลูกมึงเองยังไม่เอามึงก็ตั้งแต่สมัยมึงมีลูกเนี่ยนะมึงคลอดมันออกมาเนี่ยมึงไม่ดูลูกมึงนั่งด่าคนนู้นคนนี้ไปขอทานนะไปหาเข้าออกปอกกันนะผสมนะเออนะฮะบอกเปรตนะเสร็จแล้วนะปล่อยให้ในขี้จมปากลูกมึงเต็มรัดรูหีรูแตกอันลูกมึงจนหีอั้นเท่าทุกวันนี้ลูกมึงอ่ะก็ยังไม่มีอ่าไม่มีควยที่จะไปยัดเพราะอะไรขี้อุดปากเอาไว้นี่ไงมึงด่าลูกกูด่าหลานกูพอกูด่ามึงกลับแล้วอย่าดิ้นอีสัตว์นะคะเพราะคำพูดของมึงทั้งนั้นนะที่กูเอามาพูดเพราะคำหยาบคายสะทุนต่ำของมึงน่ะมึงต้องยกให้มึงนะความสะทุนต่ำกะลีชั้นต่ำอย่างมึงเนี่ยมึงก็ต้องเป็นเก็บเอาไว้เพราะมึงเคยผ่านนะกะลีชั้นต่ำมาแล้วเล่ร่อนขายหีนะคนอย่างกูเนี่ยไม่เคยนะคะอีสัตว์นะเอามาเปรียบเทียบนะคนอย่างมึงนะไม่ได้คิดตีนปลายตีนกูหรอกปลายตีนกูเล็บๆเน่าๆเนี่ยยังดูสะอาดสะอาดดีกว่ามึงบริสุทธิ์ตั้งเยอะนะกูบอกให้เลยนะนั่นแหละคนคนอย่างมึงมันถึงอาภัพมันถึงตกต่ำไปไหนก็ไม่มีใครเอามึงจะนอนตายข้างถนนนะไม่มีใครเขายอมมองมึงหรอกนะมึงไปเรียกร้องโอ้ยแม่ยกมึงลูกลูกจ๋าอย่างนั้นนี่แม่โดนอย่างนั้นนี่อีสัตว์นะคะกูอยากให้อีสัตว์อีพวกอีกะหรี่นะนะคะตัวทั้งหลายเนี่ยนะไปช่วยเหลือมันเนี่ยมึงคิดดูเด้อสักวันมึงจะโดนนะมันหลอกแดกอย่างเงี้ยเหมือนกูแหละมันก็ใส่พูดแบบนี้ละอู้แม่โดนอย่างนั้นโอ้โดนหนูโดนอย่างนี้สุดท้ายอ่ะหลักฐานมามีทั้งนั้นเลยนะสุดท้ายเป็นยังไงหลักฐานอ่ะมันยังมีอีกเยอะนะคดีมันมีอีกเยอะที่แต่คนที่ก็ไล่ฟ้องมันยังเคลียร์ไม่หมดนะกูว่าเนี่ยยาวไปตลอดจะสิบปีข้างหน้าด้วยซ้ำมันไม่มีหยุดสิ้นเพราะว่าปากมันแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องฟ้องคืนนะมึงบอกมันจะฟ้องคืนอันนู้นอันนี้เพราะอะไรมึงออกมานั่งด่าเขาค้าความเขาเพราะทุกวันนี้คนเขารู้ยังไงว่ามึงค้าความเก่งเขาก็ นะเขาจะไม่นั่งเห่านั่งด่ามึงในในรูปแบบอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะฉลาดขึ้นไงนะก็ได้วิชามารจากมึงนะอีดอกนะฮะอีควายนะอีชิงหมามาเกิดขอทานเนรคุณให้แดกขนาดไหนก็บอกว่าไม่มีแดกเนี่ยคนแบบนี้นะฮะไม่สมควรที่จะสนับสนุนกูบอกเลยนะฮะกูนะคนอย่างมึงเนี่ยมึงอ่ะจะอ้อนวอนกราบตีนนะขอคืนดีด้วยนะกราบตีนยังไงนะอ่ากับน้องโมเนี่ยเขาก็ไม่เอานะมึงจะอ้อนวอนพูดเอาดีเขาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมาด่าเขามึงป่วยมึงแดกยาให้ครบนะถ้าไม่ครบเนี่ยนะฮะมึงก็ไปขอมาเพิ่มนะแดกเข้าไปร้อยเม็ดยี่สิบเม็ดให้มันช็อกตายนะอีสัตว์หมาโรคเครียดโรคประสาทมึงอะนะฮะไมเกรนมึงแล้วก็โรคไอ้ไบโพล่ามึงอะมันเข้ามาสมรวงอ่าสวงเดียวกันแล้วก็โรคโรคเอดส์อีกนะฮะอ่าอีสัตว์หมาอ่าหาเย็ดหาสีทุกวันนี้หีเน่าไปทางไหนนั่งกันเน่านั่งก้มอยู่ก็โอ้ยเหม็นอะไรอะไรขึ้นเม็ดหีไม่แตะตัวเองน้ำไม่อาบไม่ล้างสกปรกปากนะโสโครกเนี่ยแม่งทั้งตระกูลมึงเลยนะกูบอกเลยว่าสกปรกโสโครกนะสถุมสุนต่ำไม่มีใครก็เปรียบด้วยว่าความเร็วของมึงเนี่ยนะเร็วๆอ่ะนะฮะสักวันน่ะมึงก็จะนะตายอย่างข้างถนนป่าละเมาะนุ่นนะฮะไม่มีใครเห็นน่ะมึงค่อยรู้อีคนประเภทแบบเนี้ยนะฮะไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาใส่ร้ายป้ายสีเขามาตลอดนะพอไปหาคนนู้นคนนี้ไม่ไหวแล้วก็ไปพึ่งพาอาศัยคนพวกเคี้ยด้วยกันพวกชั่วด้วยกัน <coughs> พวกมิจฉาชีพ พวกนี้มันรู้กันไงมันให้เซนส์ส่งเซนส์กันเฮ้ยกูมีเซนส์นะกูรู้ว่ามึงมีมึงมีบาดแผลมึงเป็นมิจฉาชีพนะก็จับกลุ่มไงอ่าจับกลุ่มกันจับมือกันไว้สู้กันต่อไปนะหาแดกกันต่อไปอ่าอีช่องไหนที่มันไม่พอใจเอาไปฟาดมันเลยอ่าหาแดกกันในยอดวิวอยู่แล้วหาแดกในเอ่อยอดวิวในการที่ทุกวันเนี่ยเนี่ยฮะเอ่ออยู่ได้ก็เพราะอะไรเพราะเงิน YouTube นะมันถึงมีการสร้างสรรค์และปากหมาปากสถุนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเขาอะเนี่ยกูถึงบอกว่ากูนะฮะเห็นพฤติกรรมของพวกมึงแล้วเนี่ยอ่ะยังไป ขอความนะฮะช่วยเหลือแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาอ่ะกูไม่เห็นด้วยไอ้คนการที่สนับสนุนในการอีเปรตนรกตัวเนี้ยนะฮะที่จะมาให้อ่าไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้นะฮะกูไม่เห็นด้วยนะการที่การจะกระทำเอ่อกระทำความเอ่อรุนแรงเนี่ยคนอื่นนะกูไม่เห็นด้วยแต่ไอสัตว์เดรัจฉานตัวเนี้ยกูเห็นด้วยมากๆกูเห็นด้วยเพราะเพราะอย่างนั้นอ่ะไม่ตีนในฟันร่วงหมดปากมันจะไม่หยุดนะน้ำกรดสาดปากมันน่ะนะเออนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่อีเนี่ยมันถึงจะหายสาบสูญไปถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะนะคะนั่งเห่าได้นี่คนประเภทแบบนี้ให้ตายอย่างเลือดเย็นบอกเลยนะว่าคนที่เกลียดแค้นอ่ะเขาก็ต้องฝังคนที่เขาโดนอ่ะอย่างไอ้ลายมันไม่โดนนะเมื่อมันก็เคยเอาลูกมันมาบูลลี่ว่าไอ้ลูกนี่มันพิการเอามาหากินมาขอทานอันนู้นอันนี้มันเคยพูดแล้วมันมีหลักฐานนะมันก็ออกมานั่งพูดโอ้ยสารพัดดูถูกดูหมิ่นมึงมันมันก็บอกด่ามึงแล้วพวกนี้มันหาแดกกันเอออย่างนั้นอย่างนี้มันก็ด่ามึงทุกช่องนินทามึงทุกช่องแต่สุดท้าย มึงก็บอกว่ามึงลืมไปแต่ใจแล้วมึงไม่ได้ลืมหรอกมึงหาพวกเพราะมึงตัวคนเดียวนะมึงตัวคนเดียวมึงก็เลยว่าอุ้ยกูเอาเนี่ยเว้ยยอดวิวกูไม่มีเว้ยกูต้องทำมาหาแดกก็เลยต้องออกมานั่งแชร์กันออกมานั่งอ่าด่าเพื่อนหักหลังเพื่อนอ่ะเอาไปเลยอ่ะจัดไปแล้วพวกมึงก็จะได้แบบกันยาวๆไงเออนะคะเออทนวยกับมึงบอกว่าอุ้ยทนวยเนี่ยอันนี้เนี่ยกูคิดจะจ้างนะแต่พอกูเห็นว่าเป็นทนวยของมึงแล้วกูไม่เอานะกูดูแล้วกูไม่เอาคือคนเราอ่ะมันมันดูแล้วอ่ะอ่ะถ้าถ้าแบบจ้างคนที่ไม่มีคุณภาพแล้วเนี่ยกูคิดว่าคงคงไม่จ้างนะถ้าคนเขาจะจ้างอ่ะมันทำเสียเสียแม้กระทั่งอ่าอ่าทั้งคนที่ทนวยมึงด้วยเพราะตัวมึงตัวมึงทำไม่ดีมึงจะมึงจะมารอรับเอ้ยไอคนนี้มึงฟาดไปเลยนะเดี๋ยวกูรอเก็บเองอ่ากูรอเก็บข้อมูลเองแล้วกูฟาด เขารู้ว่าใครเป็นทนวยมึงอะนะเขาก็คงไม่จ้างหรอกอันนี้งานก็ตกเพราะอะไรขนาดทนายสมเกียรติเนี่ยก็ยังโดนเหยียบย่ำเขาเป็นทนายด้วยกันก็ยังโดนนะอันนี้กูไม่ได้ไปอ่าหมิ่นประมาทไปหมิ่นอะไรกันกูบอกว่าการที่คนเราเนี่ยนะถ้ามีผู้นะอ่ารู้มาแล้วอ่ะ มันมันไม่สมควรที่จะออกมาแบบนี้มากลางอ่ะท้าทายอ่ะยุยงอ่ะนะอันนี้มึงผิดเนี่ยมึงเอาหลักฐานของเขาเอามาเปิดแล้วไม่ผิดได้ไงวะมึงจะเพื่อนกันอย่างนี้ว่าเอ้ยกูไม่มีความผิดนะนู่นนี่พอกูเห็นคลิปนึงที่ซีดีมาเปิดน่ะอุ้ยพอเขาโทรไปต่อว่านะครับครับผมครับผมผมไม่ได้อะไรนะครับแม่อุ้ยอย่างนี้ตอแหลก็เสียงมันเสียงหน้ากากไปไปตักเตือนมึงมึงเฮ้ยมึงมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมคะต่อหน้าอย่างนึงรับอย่างหนึ่งอีสันดานหมาเนี่ยนะเชื่อใจไม่ได้ค่ะไอ้ลายเนี่ยบอกไว้เลยนะมีน่ะมันถึงไม่มีเพื่อนมีฝูงนะแม้กระทั่งเพื่อนลายๆของมันที่เขาทำความดีเนี่ยเขาเขาดังกว่ามันเนี่ยนะมันก็ยังไม่อยากไปกับเขาเพราะอะไรเขาเหี้ยเขาไม่เอามันนะเขาไม่เอามันเขาให้เตือนสติมันมากี่ครั้งเลยเห็นไหมคะพวกที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ยเขาผ่านบ้านใหญ่มาแล้วเขาทำตัวดีทำประโยชน์เพื่อสังคมเห็นไหมคะแต่ไอสัตว์หมาตัวนี้กลับมาที่จะมาอยู่ในต่ำตมแบบนี้ไงก็คนมันสันดานเป็นแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะกูไม่อยากถมถุยเพราะว่าในเมื่ออยากจะเลือกนะมีศัตรูก็เอานะกูไม่อยากไปมีปากเสียงกับพวกมึงหรอกกูปล่อยให้พวกมึงกัดกันเองอ่ะเพื่อนกัดเพื่อนอ่ะกูออกมานั่งวิเคราะห์นะวิเคราะห์ว่านะการที่คำพูดของมึงเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือนะคะเออนะไม่มีใครกูเชื่อถือใครไปหลงนับถือมึงกูก็ไม่เคยนับถือมึงหรอกกูฟาดฟันกับมึงตั้งแต่สมัยหัวเสียแล้วกูไม่อยากเอามาถมถุยนะไอ้นั่นแหละกูถึงบอกว่านี่แหละไอ้ความที่ชื่อเสียงมึงดังมาตรงไหนก็ดังเพราะตรงนี้แหละดังเพราะความเหี้ยนะกูก็ฟาดมึงก็ด้วยความเหี้ยอ่ากูก็เข้าข้างกับพี่อัดเนี่ยเห็นไหมกูโด่งดังกูมีคนรู้จักเยอะก็พี่อัดไงกูอ่ะเป็นอ่านะฮะเข้าข้างเป็นลูกศิษย์นะฮะคือเป็น เอฟ ซี ตัวยงด้วยนะพี่อัดเนี่ยกูบอกเลยว่าเขาทำเพื่อประโยชน์และสังคมเป็นไอดอลนะฮะเดินหน้าสู้ความยุติธรรมนั่นแหละคนที่เขาจะเจริญรุ่ง ก้าวหน้าพอทุกวันนี้ก็มีจอมพลังนะซึ่งเดินหน้าซึ่งไม่มี อะไร อ่าแผลบาดแผล แต่อย่างน้อยใครก็พยายามจะล้มเขาก็ล้มให้ได้นะคะกูก็บอกเลยว่าคนเราอ่ะคิดจะคิดจะทำดีช่วยประโยชน์และสังคมนะให้ประโยชน์และพี่น้องประชาชนนะกูสนับสนุนแต่ตัวมึงลายเนี่ยมึงไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่หาแดกอย่างเดียวมึงไม่ได้ช่วยพี่น้องประชาชนอะไรเหี้ยอะไรเลยออกมานั่งเล่าอ่าบางทีกฎหมายเหี้ยไม่รู้เรื่องอะไรอีกแหละอ้าวบางทีให้ผิดให้ถูกเออถ้ามึงไม่ได้โดนด้วยตัวเองกฎหมายมึงก็ไม่โดนหรอกนะนี่แหละอ่ะพูดให้ฟังอ่ะพี่น้องคะเอาแค่นี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันกลับมาบางทีอาจจะมาไลฟ์สดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกันจ้าเพราะช่วงนี้เขาไลฟ์สดกันนะก็ก็ยังไม่ได้ดูพี่ทนายเลยนะคะเพราะว่าเขาส่งมาให้ดูเดี๋ยวว่างก่อนเพราะว่าต้องไป training นะคะนัดหมอเอาไว้หมอกระดูกนะเออโอเคจ้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน